แล้วค่อยเอาขึ้นมา สวัสดีครับ FC ทุกท่าน <laughs> วันนี้มากิน
สุกแล้ว สุกแล้ว
ของป่า สุกแล้ว มา
มาเด้อ
จัดมา จัดมา มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ โอ้โห
คนย่างเอง คนทำเอง
นี่ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่างแซ่บเลย
นี่เด้อ
โอ้ย มีหยังเนาะเนี่ย
สวย สวยงาม สวยงาม สวยงาม
อีหยังเนาะเนี่ย มาเนี่ย
อ๋อ
ป๊าด โอ้ สีสัน
เก่งเอง เก่งเอง
ว้า เก่งเองบ่
เก่งเอง เก่งเอง ตอนแรกว่าดูไปดูมา มันบ่แม่นหมูหรอก มันเก่งเอง
โอ้ย หากินยากตัวนี่
กินยาก
ป๊าด
อยากกินเลยนะ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่ มา เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว อันนี้ตรงหัว
ป๊าด
อันนี้ตรงหัว ตรงหัว
เอ้ย
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บหลาย หลายครับ
ไม่ ถ้าไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อ ดู นี่ครับ ดูครับว่ามันคืออะไร
อ๋อ
มันคืออะไร
อ๋อ คืออะไร
ความซ่าที่ใคร
งับหน่อย
อย่าไปคิดเยอะเด้อ งับเด้อ
งับหน่อย งับหน่อย งับหน่อย
อย่าไปคิดเยอะเด้อ
งับปาก งับปากหน่อย
ไม่ใช่เด้อ อย่าไปคิดเยอะเด้อ
เออ นี่ครับ ของแท้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ โอ้โห จักอีหยังเนาะ
จักอีหยังบ่รู้แต่เขามาให้ เขามาฝาก เขามาให้ ผมบ่รู้หยังอยู่
ของฝาก ของฝาก ของฝาก
เออ เขาฝากอยู่ ผมบ่รู้ดอก
ของฝากครับพี่น้องเอ้ย โอ้ มา อันนี้ก็รอย่าง เตรียมการ อันนี้เสียบเรียบร้อย พี่ โอ้โห สีสัน
สีสันน่ากิน
โอ้ย เป็นตาแซ่บ
เอาใส่จานไป หนูถือนี่
แซ่บขนาดเลยสีสัน
ร้อนนะ ใส่จานไว้ เดี๋ยวให้
เหลือเส้นบางๆ
สีสัน ย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ เดือด
มา
ปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย
มาเด้อ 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 มา
เบิ่งไฟขาวแล้ว
ต่อไปก็เป็นรายการหั่นนะครับ พี่น้องเอ้ย
ครับ อวยพรยังอุ่มอิ่ม เมื่อผูกแขน
เอาแค่นี้นะ เอาแค่ตรงนี้นะ
ครับผม
มา
ใส่ขวัญมา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญคุ้มภัย
ต่อไปเป็นรายการหั่นนะ เออ สุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ หั่นแล้วเด้อบัดเนี่ย
กับแม่ผูกให้ เบิ่งยามใดมีใจมืดส
โอ้โห นี่ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ ปล่อยเลย ไม่เป็นไร ปล่อยไว้งั้นแหละ ไม่เป็นไร มา แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ฝันต้องข้ามทะเลเม ก็คงบ่อยู่เหนือ
นี่
เกินความ
เด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ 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 นี่ อาหารของหากินยาก โอ้ ฮ้อนขนาด
บ่คือผู้บ่าวที่มีเงินนา ถูกเหยียดถูกหยามบ่ถือสา
อาหารของหากินยากพี่น้อง มา แซ่บๆ กินกันเด้อ โอ้ เดี๋ยว
บ่มีสร้อยมีแหวน
แซ่บขนาด แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ
แม่พ่อผูกให้
โอ้ ร้อน
ลูกผู้ชายคนนี้ไง ยังสู้ไหว
โอ้ย ร้อนขนาด
เส้นทาง
ร้อน ร้อน จับไม่ได้ ต้องใช้ไม้ เพราะมันร้อน ร้อน ร้อน แซ่บ
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนขนาดเลย
ชิมก่อนนะ
อ่ะ
แซ่บบ่
ชิม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอยู่พุ่น
โอ้ โอ้ย จะไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็แซ่บ
เออ
แซ่บขนาด
เบื้องขวาให้ขวัญคุ้มภัย หาเงิน
เออ กรอบพอดีนะหมอ
มันมา
ฮะ
กรอบพอดี กรอบพอดี แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เออ มา จิ้ม
ไปที่พ่อกับแม่ผูกให้ เบิ่งยามใดมีใจฮึดสู้